วันนี้ก็อยู่ผม I Love Anime ในวันนี้เนี่ยผมก็ได้นำเรื่องที่ยังไม่ค่อยมีใครทำมาทำให้ทุกคนได้รู้ นั่นก็คือ Fairy Tail มีทั้งหมดกี่ภาค ภาคละกี่ตอน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันได้เลย ก่อนอื่นเรามาฟังประวัติและเนื้อเรื่องโดยย่อของอนิเมะเรื่องนี้กันก่อน ศึกจอมเวทอภินิหาร Fairy Tail ฉายวันแรกในวันที่ สิบสอง ตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กำกับโดยชินจิ อิชิฮิโร่ แต่งโดยฮิโร่ มาชิมะมีทั้งหมด สามร้อยยี่สิบหก ตอน โอเคครับ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับตัวละครหลักของเรื่อง ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด ตัวได้แก่ นัตสึ ดาโกนิล ลูซี่ ฮาร์ตฟิเลีย เกมฟูมบาสเตอร์ เอลซ่า สกาเลต เวนดี้ มาเวล และแฮปปี้กับเช้า ซึ่งเป็นแมวอีก สอง ตัว โอเคครับ ในเมื่อรู้เนื้อเรื่องย่อและตัวละครหลักกันแล้ว เราก็ไปเข้าเรื่องกันได้เลย Fairy Tail นั้นมีทั้งหมด แปด ภาค โดยแต่ละภาคจะแบ่งภาคย่อยไปอีก มากันกับภาคที่หนึ่งมีชื่อว่าทางแห่งภูตพรายมีทั้งหมด สี่สิบแปด ตอน แบ่งเป็น ห้า ช่วงหลักๆ ได้แก่ ช่วงที่หนึ่งมีชื่อว่าทางแห่งภูตพราย ช่วงที่สองมีชื่อว่าเกาะการูน่า ช่วงที่สามมีชื่อว่าศึกแฟนทอมลอร์ด และช่วงที่สี่มีชื่อว่าหอคอยสวรรค์ ภาคที่สองมีชื่อว่าศึกโอราเชียเซส มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอน โดยจะแบ่งเป็นสองช่วง ช่วงแรกมีชื่อว่าศึกโอราเชียนเซส และช่วงที่สองมีชื่อว่าศึกดาฟเน่ เอ่อ ถ้าเกิดอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับภาคที่สามมีชื่อว่า Fairy Tail กับโลกคู่ขนาน เอดัส โดยภาคนี้มีทั้งหมด ยี่สิบแปด ตอน ไม่มีภาคแยกออกไป ไปกันกับภาคที่สี่ Fairy Tail ปะทะกิลมอร์ฮาร์ท มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ตอน โดยจะแบ่งเนื้อเรื่องออกเป็น สอง ช่วง นั่นก็คือ Fairy Tail ปะทะกิลมอร์ฮาร์ท กับช่วงที่สองก็คือปี เอ็กซ์ เจ็ดเก้าหนึ่ง ขออนุญาตอธิบายนะครับ คือโดยภาคนี้เนี่ยเขาจะย้อนเวลากลับไปดูเนื้อเรื่องของปี เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ชื่อภาคมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปกันกับภาคที่ห้า มีชื่อว่ากุญแจแห่งดวงดารา มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ตอน ไม่มีภาคแยก ต่อไปกับภาคที่หก มีชื่อว่าศึกประลองเวทมนต์ปฐมบท มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ตอน ไปกันกับภาคที่เจ็ด โดยที่ภาคที่เจ็ดนั้นจะไม่มีชื่อตายตัว มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง ตอน โดยที่จะแบ่งเป็นบทหลักๆทั้งหมด หก บท บทที่หนึ่งมีชื่อว่าศึกราชันมังกร หรือศึกประลองเวทมนต์ปัจฉิมบท ก็คือศึกประลองเวทมนต์ปัจฉิมบทนั้นจะเป็นภาคต่อของศึกประลองเวทมนต์ปฐมบท ก็คือภาคหกนั่นเอง บทที่สองมีชื่อว่าเทพดาราก่อกำเริบ บทที่สามมีชื่อว่าหมู่บ้านแห่งพระอาทิตย์ หรือศึกทาทารอสปฐมบท บทที่สี่มีชื่อว่าศึกทาทารอส ต่อมาคือบทที่ศูนย์มีชื่อว่า Fairy Tail Zero บทที่ห้าศึกทาทารอสปัจฉิมบท มากันกับภาคที่แปด Fairy Tail The Final Season ภาคที่ แปด มีทั้งหมด สอง ช่วงหลักๆด้วยกัน ช่วงที่ หนึ่ง มีชื่อว่าศึกอวตาร และช่วงสุดท้ายมีชื่อว่า ศึกแห่งอันวาเรส มีทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ตอนด้วยกัน และนี่ก็คือทั้ง แปด ภาคของ Fairy Tail ถ้าเกิดผมพูดผิดตรงไหนหรือว่าประการใดก็ต้องกราบขอโทษไว้ด้วย สุดท้ายนี้ฝากกด like กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ลาไปก่อน ไซโยนาระ。